สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาเธอกลับบ้านก็อยู่ในช่วงพาเธอเข้าสภาอยู่นะคะ
ค่ะ พาเธอกลับบ้าน
วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกับเรียกว่าอดีตนักการเมืองเดียว
เออ อดีตนักการเมืองรุ่นใหม่
นักการเมืองรุ่นใหม่ที่เรารู้สึกว่าตอนช่วงที่เขามาเล่นการเมืองเนี่ยนะเรารู้สึกว่าเขาใจกล้ามากเพราะเขาอายุถือว่าน้อยมากๆแล้วก็ดูเป็นเด็กที่ดูเป็นคนที่มีนโยบายที่ดีเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงมุมมองต่างๆของนางกันว่าเฮ้ยมาเล่นการเมืองได้ยังไง
หาเสียง ว้าว
แล้วตอนนี้นางมีความคิดยังไงต่อประเทศไทยตอนนี้บ้างนะคะไปรับแขกรับเชิญกันค่ะ
เนาะ ไปเลยจ้าแม่จริงๆช่วงนี้ที่ยังบอกว่าแบบหน้ากากก็แพงเจลอ่ะฉันเพิ่งรู้ว่าแบบขวดแบบประมาณเนี้ยเป็นร้อยเลยเหรอ
แพงมากแม่
ไม่แล้วประเด็นคือฉันอยากได้แบบอ้าวเวลาถ้าก็อยู่บ้านเงี้ยเราจะมาใช้เจลทุกวันเนี่ยก็แอบเปลืองเนาะเออจริงๆมันควรมีแบบผลิตภัณฑ์แบบอะไรล้างมือให้มันสะอาดสะอาดไหมอะแม่แนะนำฉันอะ
เฮ้ยจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยถูกผลิตขึ้นโดยคุณช่าบริของตุ๊ด
เฮ้ยคุณนะคนเนี้ย
คุณเหมือนกันจะ
คนนี้เขาขายของเก่งปะ
คุณมากเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ Look Skin Clear Acne Soap ค่ะ
เอาแม่มันเป็นแบบว่ารักษาสิวเรามาล้างมือได้ด้วยเหรอ
อันที่จริงแล้วมันเป็นสบู่ที่สามารถรักษาสิวที่หน้าก็ได้ที่หลังอะไรที่ตัวก็ได้นะคะแต่ว่าด้วยความที่มันแบบทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกมากเราก็สามารถนำมาล้างมือในช่วงโควิดได้
อ่า อ่า เอ้ย
รับผลทดสอบแล้วว่าตอนนั้นลูกค้าคนหนึ่งทำปลาหมึกแล้วแบบกลิ่นมือกลิ่นหมึกมันหายออกไปจากมือเขายากมาก
อ่า เฮ้ย
เขาได้ทำการใช้สบู่ของกูล้างมือ
อ่า
และสะอาดมากหมดทั้งกลิ่นทั้งหมึก
ที่หมดอะไม่ใช่หมึกสบู่หมด
เอ้ยไม่หมดแม่อย่างนี้ก็ใช้ก้อน100
อ๋อไม่หมด
กรัมใช้ได้นานอยู่หนามากนะคะเขาสามารถที่ทำความสะอาดได้ขนาดนั้นและโดยที่มือเขาไม่ได้ลอกหรือว่าแบบ
เออ เออ
ก็คือไม่ทำให้มือแห้งนั่นเอง
แสบหรือว่าแห้ง ไม่ทำให้มือแห้งไม่ทำให้มือลอกยังทำให้มือในคงสภาพผิวที่ดีอยู่แต่ว่าทำความสะอาดได้ดี
เออ
ดังนั้นฉันจะคิดว่าผลของการกำจัดแบคทีเรียและความสะอาดของนางนั้นสามารถที่จะมาล้างมือช่วงนี้ได้อย่าง
เออก็
แล้วกลิ่น
สดชื่น
มีความเป็น tea tree oil นะคะแล้วตอนนี้นะคะก็ถูกมากคือก้อนละ
อย่า เออ
99 บาท
เออ
5 ก้อน 450 บาท บอกเลยว่าตอนนี้แม่ไปตามได้นะคะ ที่ข้างล่างนะคะเป็น Facebook Fanpage ของ Look Skin แล้วก็ Line @LookSkin อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะมือสะอาดแล้วอะไรแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไปรับแขกรับเชิญกันค่ะ
รับแขกจ้า
อุ้ยฉันเหมือนแบบขับรถให้เรียนนานะ
ทำไมอ่ะ
ขายของเก่งมาก
เออ
ฉันคือเฟนตี้
เป็นตี้ค่ะเป็นตี้
ฉันคือเฟนตี้บิวตี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ คือลูกใหม่อนาคตของประเทศไทยคนใหม่นะคะไปไม่เต็มไอติมน้องเขาจะดูเขินๆหน่อยนะคะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้27ครับ
เขาดูโตมากเลยอ่ะ
มาถึงเรื่องของกินของอ่านเนาะเออใช่เออ
ใช่ดูโตมากเลยอ่ะมึงรู้ป่าวว่ากูดิวน้องไอติมมาเราอยากจะคุยกันเรื่องสบายๆเรื่องตัวคำถามของกูคือ
แล้วก็จะเออชิลๆไลฟ์สไตล์ต่างๆแม่
คำถามของกูนั้นคืออ่ะมันเริ่มปลูกฝังเรามาตั้งแต่ตอนไหนคิดว่าอะไรที่ทำให้เรามีแนวคิดแบบเนี้ย
เออ
คือผมว่าผมเป็นคนที่ถูกปลูกฝังให้ตั้งคำถามกับสิ่งเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เด็ก แม้กระทั่งแบบเราเข้าไปที่จอดรถไปที่ตึกหนึ่งเราจะได้ทั้งบัตรแข็ง
และบัตรอ่อน
แล้วเราจะได้สลิปผมก็จะตั้งคำถามว่าทำไม
ใช่ ทำไมวะ
คือถ้าคุณจะใช้ระบบสแกนก็เอาบัตรแข็งมาผมไปสแกนให้แล้วก็เดี๋ยวมาคืนนะครับถ้าคุณจะใช้เป็นระบบสลิปที่ต้องไปสแตมป์คุณก็ไม่ต้องให้บัตรแข็งผมมาคำตอบที่ผมเคยได้คือเขาบอกว่าบัตรแข็งเนี่ยเพื่อให้เหมือนกับวางไว้ในรถเพื่อให้เห็นว่าโอเครถคันนี้ได้เข้ามาถูกวิธีนะแล้วก็สลิปไปซะคือมันซับซ้อนไปหมดแต่ผมเป็นคนที่ตั้งคำถามกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้จริงๆ
คือเราดำรงการเป็นคนแบบนี้มา
ใช่ครับคือตอนงานแรกที่ผมไปทำก่อนที่ทำการเมืองเนี่ยคือทำงานที่บริษัทชื่อ
นานใช่ไหม
McKinsey หน้าที่หลักของเราเนี่ยคือไปวิเคราะห์ปัญหาของหน่วยงานต่างๆทั่วโลกเลย
อ๋อแมคเคนซี่ ในอายุเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ตอนนั้น 21 21
20 งานวิเคราะห์
มันเลยทำให้เราตั้งคำถามได้กับทุกเรื่องจริงๆอ่ะคือเรื่องที่เราอาจจะไม่ถนัดได้
อ๋อ
มันถูกฝึกให้ว่าโอเคเราพยายามจะหาทางออก
แล้วสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะจบโปรเจกต์เราสามารถแก้ปัญหาเขาได้จริงปะ
ส่วนมากมันจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาบางส่วนก็ถูกนำไปปฏิบัติบางส่วนก็ไม่
เออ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  อืม อืม
แล้วความจริงตรงนี้แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงตัดสินใจเข้ามาทำงานการเมือง
เออเพราะว่า
อ่าเออ
เพราะเรารู้สึกว่าเราเริ่มอึดอัดกับการให้คำแนะนำโดยที่ไม่ได้ไปปฏิบัติจริงคือเราอยากลงมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็เลยมาทำการเมือง
แล้วการที่เราแบบก้าวมาทำการเมืองอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างที่คิดปะ
คือมีบางอย่างที่เหมือนมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเราก็เชื่อจริงๆว่ามันเป็นการวิธีการที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศแต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยคือสมัยก่อนเข้าไปเนี่ยผมจะรู้สึกว่าการเตรียมตัวไปทำงานการเมืองเนี่ยคือการเก็บสะสมความรู้
อืม
แต่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าความจริงสิ่งที่สำคัญคือความอึดความแน่วแน่ว่าตัวเองมีความชัดเจนว่านี่คือสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศคือมันเข้ามาปุ๊บคือยังไม่ทันอ้าปากคุณโดนด่าแล้ว นะครับวันแรกที่ผมมีกำหนดการต้องไปขึ้นเวทีทางการเมืองเนี่ยวันนั้นมีคุณธนาธรมีคุณหญิงสุดารัตน์มีคุณอนุทินด้วย
เออ พ่อตัว
คือแบบโอ้โหผมแบบ
ตัวแรงทุกคนเลย
ผมนี่แบบ
แรงเลย
ผมนั่งเปิดดูไอ้ไลฟ์คือมีคนด่าผมแล้วผมก็แบบ
เอ้ย
ยังไม่ได้ขึ้น
เฮ้ยแบบผมยังไม่ได้พูดอะไร
ยังไม่ได้พูด
กูยังไม่ได้พูด
สักคำเลย
เลย
เลย
คือถ้าพูดไปแล้วว่านี่ผมยอมรับนะ
อ่า
เออเออ
แต่ว่าอันนี้คือแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
งงปะ
คือก็เป็นการรับน้องที่แบบโหดอยู่เหมือนกัน
ชาวเน็ตไง
เออเออ
นั่นแหละครับก็เลยบอกว่ามันต้องมีความแบบแน่วแน่จริงๆว่านี่คือสิ่งที่เราอยากทำนี่คือสิ่งที่เราเชื่อจริงๆว่าจะดีสำหรับประเทศ
เออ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 
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอกับประชาชนจริง
สุดท้ายตอนนี้ก็คือออกจากพรรคแล้วถูกไหม
ๆครับผม
เราจะมีเส้นทางการเมืองต่อไหมหรือว่ายังไง
ในอนาคตคงคิดว่าคงกลับไปแต่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหน
อ่า
อืม
เดี๋ยวคงต้องดูอีกทีหนึ่ง
คิดว่าเรารู้สึกว่าทำไมตอนนี้เด็กถึงเข้ามามีส่วนร่วมในการเมืองมากขึ้น
ผมคิดว่าเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญนะครับคือพอมันมีโซเชียลมีเดียเข้ามาเนี่ยมันมีพื้นที่ในการแสดงออกในการมีส่วนร่วมมากขึ้นพอมันมีพลังตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้นในประเด็นเรื่องเสือดำเรื่องนาฬิกามันเป็นประเด็นที่มันไม่ได้ถูกกำหนดโดยนักข่าวนะมันเป็นประเด็นที่ประชาชนทั่วไปนี่แหละ
อืม อืม กำหนดโดยโซเชียล
ตั้งคำถาม
อ่าโซเชียล
แล้วพอมันมีพลังพอเนี่ยนักข่าวก็ต้องทำตามผู้มีอำนาจก็ต้องฟังช่วง
ใช่
2-3 เดือนที่ผ่านมาที่มีเหมือนกับข่าวลือออกมาว่ารัฐบาลจะทำนโยบายหนึ่งแล้วก็เจอกระแสแบบต่อต้านเยอะมากจนกระทั่งนโยบายนั้นก็ถูกพับไปบางทีก็มีการอ้างบ้างว่าโอ๊ยไม่ได้คิดมาตั้งแต่ต้นถูกเป็นข่าวปลอมปล่อยออกมานะครับแต่ว่า
จ้าจ้าจ้าเออ
<laughs> ผมว่ามันก็เป็นพลังของโซเชียลแหละการแสดงออกความเห็นเราเนี่ยมันก็เปลี่ยนประเทศได้จริงๆนะ
อ่า
คือมันก็ทำให้ภาษีของเราไม่ได้ถูกใช้ไปในทางที่ฟุ่มเฟือย
อืมอืม
ในบางกรณี
เราทำงานการเมืองมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคิดว่าปัญหาโกงกินของนักการเมืองมันมีอยู่จริงไหมอ่ะ
ปัญหาทุจริตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแค่แวดวงการเมืองอย่างเดียวทุกมิติของสังคมไทยเนี่ยมันมีการทุจริตแทรกซึมอยู่หลายๆอย่างอันที่สองที่ต้องพยายามขจัดให้ได้คือความเชื่อว่ามันมีการโกงที่น้อยกับการโกงที่มาก
เออ
เพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยการโกงคือการโกงไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าถ้าเรายอมรับได้ว่าโอ้คนโกงน้อยไม่เป็นไรเนี่ยมันก็จะยิ่งไปปลูกฝังวัฒนธรรมที่ว่าโกงเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร
ใช่ อืมอืม
นะครับมันผมว่าอันนี้มันต้องชัดเจนว่ามันต้องศูนย์อ่ะเราไม่ใช่ต้องโตไปไม่โกงอย่างเดียวแต่เราโตไปแล้วเนี่ยเราต้องเป็นพลเมืองที่คอยจับตามองคนอื่นด้วยคอยติดตามตรวจสอบแล้วก็กล้าจะลุกขึ้นมาเวลาเราเห็นการทุจริตเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องถามว่าอาวุธที่ประชาชนมีในการตรวจสอบในการเรียกร้องเวลามีการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยมันพอหรือยังผมก็คิดว่ายังไม่พอถ้าจะพอมันก็ต้องมีการเพิ่มข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้นให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้
อืม ใช่
อ่า
มันต้องมีการเพิ่มการคุ้มครองอย่างกรณีน้องแบมเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก็ออกมาเปิดโปงกรณีทุจริตเนี่ยเราสามารถให้ความมั่นใจเขาได้อย่างไรว่าจะมีคนมาคุ้มครองเขา
เขาปลอดภัยอ่า
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราเรียกความมั่นใจจากเขาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะมีหลายคนที่อยากจะทำเหมือนน้องแบมแต่ยังไม่กล้า
เขาไม่กล้าเพราะว่าเขาอาจจะโดนต่างๆนานาเนาะ
ใช่ ใช่ทำยังไงให้เราสร้างสภาพแวดล้อมที่คอยปกป้องคนที่กล้าลุกขึ้นมาเปิดโปงคน
เออ อ่าถูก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 อะไรในสายตาเราเราคิดว่านักการเมืองที่ดีเป็นยังไง
อืม
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าขั้นพื้นฐานคือนักการเมืองทุกคนต้องมีความชัดเจนว่าสิ่งที่เราต้องการเข้ามาทำนั้นคืออะไรแล้วก็ตรงไปตรงมาคนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งตรงนั้นเนี่ยก็แล้วแต่แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของนักการเมืองที่ต้องโน้มน้าวให้เขาเห็นว่าเอ้ยทางเลือกที่ฉันกำลังเสนอเนี่ยดีที่สุดแล้วก็พยายามมานำเสนอผ่านการเลือกตั้งนะครับเพื่อขอโอกาสเข้ามาทำงาน
อืม สมมติว่าประชาชนเลือกมาแล้วรู้สึกว่าเออเขาไว้ใจเนาะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำให้ได้ในสิ่งที่เขาพูดอะไรเงี้ยจะมากจะน้อยหรือว่าอะไรก็ตามเนาะไม่ใช่ว่า
อ๋อ อ่า
feel แบบเออพอเป็นนักการเมืองปุ๊บได้เลิกแล้วอ่ะย้ายพรรคอะไรเงี้ยอีกอย่างมันก็แบบน่าตบ
ใช่ต้องมีความชัดเจนว่าคุณจะมาทำอะไรแล้วถูกเลือกบนพื้นฐานตรงนั้นแล้วคุณก็ต้องทำสิ่งนั้น
ถูกต้อง เออเออ
ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมผมเดินออกจากพรรคเหมือนกัน
เข้าใจเลย
คือผมก็โอเคแหละก็แล้วแต่นะว่าแต่ละคนมีเหตุผลอย่างไรนะครับผมก็ไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์มากแต่ว่าผมรับไม่ได้ผมก็เดินออกมา
ใช่ อ่า
อ่า
อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจแล้วคิดว่าตอนนี้ปัญหาของประเทศไทยอ่ะควรจะแก้ไขมากที่สุดคืออะไร
ควรจะแก้ไข
คือผมว่าคำว่าระบบอุปถัมภ์คือการที่ว่าคนบางคนอาจจะได้รับโอกาสในการทำบางอย่างเหนือคนอื่นแต่ว่าไม่ใช่เป็นเพราะความสามารถแต่เป็นเพราะว่ารู้จักคนนู้นรู้จักคนนี้เป็นคนคนนู้นคนนี้
อืม อืม อืมอืม ลดลดลด
ซึ่งอันเนี้ยมันแทรกซึมทุกมิติจริงๆถ้าคุณเป็นสวคุณไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งมาเลยแต่คุณมีอำนาจเท่ากับสส
ค่ะ
การเลือกนายกถ้าคุณเป็นคนที่อาจจะรู้จักคนคุณสามารถฝากลูกเข้าไปเรียนโรงเรียนดีๆได้
นี่คือในระดับประชาชนเนาะ
อ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นโอ้โหแทบจะทุกอย่างเนี่ยมันมาจากสิ่ง
อ่า
ระบบอุปถัมภ์
ที่ผมเรียกว่าระบบอุปถัมภ์
ระบบอุปถัมภ์มันมีรากฐานมาจากว่าคนไทยเป็นคนที่รู้สึกว่าคนนี้มีบุญคุณกับฉัน ฉันจะต้องตอบแทนเขาอย่างนั้นหรือเปล่า
ตอบแทนบุญคุณเออ
เรื่องคำว่าบุญคุณเนี่ยใช่เลยคือในบางมิติมันก็โอเคนะอย่างในมุมที่ว่าเราเกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่คุณ
อืม อืม
อ่า
พ่อคุณแม่ทำอะไรดีกับเราเราก็ควรที่จะ
ตอบแทนบุญคุณหนึ่ง
ตอบแทนบุญคุณ
ทดแทนบุญคุณตรงนั้นแต่ว่าวันหนึ่งเราไปจับได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เราทำการทุจริตเกิดอะไรขึ้นแล้วอ่ะคือถ้าเราจะแคร์แค่บุญคุณเราก็บอกว่าเอ้ยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาเพราะฉะนั้นเราจะไม่เปิดโปงแต่ในมุมที่เราอยากจะเป็นคนที่รับผิดชอบต่อสังคมเราก็ต้อง
เราจะทำยังไง
อ่า
เปิดโปงถึงแม้ว่าเป็นพ่อแม่เรา
เดี๋ยวก็ต้องเถียงกับตัวเอง
มันโอ้โหมันเถียงกับตัวเองนานเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหวังว่ามันมีระบบแหละที่ว่าไม่ต้องบังคับให้ลูกเป็นคนเปิดโปงพ่อแม่แต่ระบบสามารถจับตรงนั้นได้เองด้วยเหตุผลด้วยตรรกะเนี่ยมันฟังดูเฮ้ยก็แน่นอนอยู่แล้วให้โอกาสตามความสามารถของคนแต่พอไปดูลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งเล็กน้อยๆแบบเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันยังเป็นอุปสรรคอยู่ท้ายสุดแล้วเนี่ย
เออ อ่าอ่าอ่า เออเออ
ในวันที่ประเทศเราเนี่ยคนที่ไม่ได้เก่งที่สุดมีความสามารถมากที่สุดไปอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ย
อืม
คนที่เสียหายคือประชาชน
ถูกต้องค่ะเป็นไงบ้างทวีทำอะไรบ้างคะ
ถูก
ตอนนี้ผมเป็น CEO อยู่ที่สตาร์ทอัพการศึกษาใหม่นะครับที่ผมร่วมก่อตั้งขึ้นมา
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ชื่อว่า Start D ที่แปลว่าการเริ่มต้นที่ดี
อันนี้คือแอปพลิเคชันของเรา
ใช่ครับผมเราพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้การศึกษาที่ดีเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้โดยทุกคนจริงๆ
อือฮึ
อธิบายง่ายสุดเลยเนี่ยคือเป็นเหมือนกับ Netflix ของการศึกษา เราสามารถเข้าถึงพวกเนื้อหาการเรียนการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาหลักที่เรียนในหลักสูตรตามที่โรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อังกฤษหรือว่าเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรเลย
อืม
อย่างเช่นทักษะเรื่องวินัยทางการออม ทักษะเรื่องความรู้พื้นฐานเรื่องของกฎหมายหลักๆคือเราอยากให้เด็กกดเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถค้นหาเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เนี่ยได้อย่างไม่จำกัด
อ่า แล้วเราเอาใครมาสอนนะคะ
ก็มีเป็นทีมวิชาการครับที่มีประสบการณ์สอนด้านนั้นเข้ามาเลย
มันก็คือตรงตามหลักสูตรมา
ก็จะมีส่วนที่ตรงตามหลักสูตรแต่เราก็จะเข้าใจว่าหลักสูตรบางอย่างเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เราก็ไม่อยากจะทำตามสักทีเดียว
เก่าเนาะ
อย่างเช่นมีครูสังคมเคยมาคุยกับผมว่าป.1 เนี่ยหลักสูตรสังคมเขาสอนว่าครอบครัวที่ดีเนี่ยต้องมีทั้งพ่อและแม่เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนั้นเราก็เชื่อว่าครอบครัวที่ดีมันไม่ได้จำกัดแบบนั้นถ้าเราพูดสิ่งที่เราเชื่อไปกลายว่าเด็กก็ไปทำข้อสอบเราก็ต้องหาทางออกอ้อมๆเช่นบอกว่าครอบครัวที่ดีเนี่ยมันมีหลายรูปแบบแต่มันมีความเชื่อเก่าๆที่เขายังคิดอยู่ว่าครอบครัวที่ดีต้องมีทั้งพ่อและแม่มันจะเจอข้อสอบก็อาจจะต้องตอบแบบนี้นะแต่ว่าความจริงแล้วอยากให้ชวนคิดว่ามันมีอะไรที่มันกว้างขวางกว่านั้น
ทำไมเราถึงอยากทำ
ผมมีความเชื่อว่าหลายๆปัญหาที่เราเจอเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยต้นตอของมันอยู่ที่การศึกษาถ้าเราบอกเราอยากเห็นความเท่าเทียมอยากลดปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยเราไม่สามารถสร้างสังคมที่ยุติธรรมหรือว่าเท่าเทียมได้เลยถ้าเกิดว่าเด็กสองคนเกิดมาแล้วเนี่ยยังได้รับการศึกษาที่คุณภาพแตกต่างกันมากในขณะที่เด็กคนหนึงไปเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากสามารถสอบแข่งขันชนะโอลิมปิกได้เด็กอีกคนหนึงไปเรียนโรงเรียนขนาดเล็กที่ครูยังมีไม่พอเลยเราเลยตั้งเป้าว่าเราอยากให้เด็กทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีได้
มาโหลดได้ที่
ก็โหลดได้ที่ทั้ง Google Play Store App Store ไม่ว่าจะเป็นของ iOS หรือว่า Android นะครับแล้วก็ในช่วงโควิดเนี่ยเราปล่อยฟรีเพื่อมาช่วยในช่วงที่มีปัญหาโควิดอยู่
เราเรียนจบมาที่ไหนนะครับ
ความจริงผมเรียนที่ไทยก่อนแล้วก็ผมได้ทุนเรียนต่อมัธยมที่อังกฤษก็เห็นในความแตกต่างบ้าง
เป็นยังไงบ้างที่นู่น
ผมชอบตรงที่ว่าเขาปลูกฝังให้เราตั้งคำถามผมยกตัวอย่างอย่างเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยเมื่อเราเรียนเรื่องสงครามโลกที่2ไม่ต้องไปจำเท่าไหร่ว่าอะไรเกิดขึ้นปีไหนแต่ว่าเอาหลักฐานประวัติศาสตร์มากางดูแล้วก็มานั่งถกเถียงกันในห้องว่าใครเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกที่2
แล้วบรรยากาศของโรงเรียนประจำที่นู่นเป็นไงบ้างคะชายล้วนถูกไหม
คือ ชายล้วนเลยครับ
เฮ้ยมัน happy น่าเลย ความคิดกูไปถึงในหอแล้วนะ
หอในแล้ว
อยากรู้สังคม LGBT ที่นู่นที่นี่กับที่นู่นคิดว่าที่ไหนเขายอมรับในเรื่อง LGBT มากกว่ากัน
ผมพูดยากเพราะว่าประเทศไทยผิวเผินเนี่ยก็ดูเหมือนยอมรับ
ถูก
นะครับแต่ว่าพอเราลงลึกไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาอีก2อย่างอย่างแรกคือเรื่องกฎหมาย
ถูก
ปัจจุบันเนี่ยกลุ่ม LGBT ไม่สามารถจดทะเบียนสิทธิสมรสได้ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันแค่เรื่องของการเหมือนกับเรื่องของความรักอย่างเดียวแต่ความจริงมันไม่ใช่เพราะมันส่งผลกระทบต่อเรื่องสิทธิค่ารักษาพยาบาลสิทธิการกู้ร่วมสิทธิเรื่องบุตรบุญธรรมต่างๆนานาแต่อย่างที่2เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังมีเรียกว่า stereotype หรือว่าภาพลักษณ์ที่บางคนมองเข้ามาว่าเอ๊ะถ้าคุณเป็น LGBT แล้วคุณต้องคนตลกหรือเปล่าคุณต้องทำอาชีพแบบนี้อาชีพแบบนั้นอย่างอันนึงที่ผมว่าดีมากที่ผมเห็นที่ไต้หวันนะเราจะเห็นรัฐมนตรีดิจิทัลของไต้หวัน
ที่เป็นกระเทย
ใช่ครับเขาจะไม่ถูกถามแค่เรื่อง LGBT นะคือคนจะถามเขาเรื่องดิจิทัลเพราะว่านั่นคือความเชี่ยวชาญของเขาคือนั่นแหละคือความเท่าเทียมที่แท้จริงคือคุณไม่สนแล้วเป็นเพศอะไรแต่ว่าเราแคร์แค่ว่าคุณมีความเชี่ยวชาญด้านไหน
ตอนนี้มีความรักปะคะ
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับ
คำตอบอะไรอะความรักของเรานั้นตอนนี้มีหรือเปล่า
ก็โอเคอยู่ครับ
อ๋อโอเคอยู่อ๋อเคยดูในรายการหนึ่งบอกว่าไอติมจะไม่คบกับผู้หญิงที่เป็นทุนนิยม
อ๋อไม่ใช่ครับผมแค่บอกว่าผมไม่ใช้วิธีทุนนิยมในการจีบผู้หญิง
ทุนนิยมคืออะไรก่อนนะ
พาไปเลี้ยงพาไปทำนู่นทำนี่
มึง
คือทุนนิยมเหรอวะ
ก็เลยต้องเป็นการทำอะไรขึ้นมาซึ่งมันแบบเงินทองซื้อไม่ได้อะ
มันก็จะน่ารักดีรู้สึกว่า
ได้ความรู้สึกว่าเอ้ยแฟนทำให้
ของเขาทำให้เรามันก็จะโอเคหน่อยกระเทยไม่ทำของกันหรอกอีดอก ซื้อเปย์เก่งเดี๋ยวเข้าสู่ช่วง challenge ของเธอนะคะ เราก็เห็นความเป็นนักการเมืองในตัวน้องเนาะวันนี้เราจะเอาคำถามกระเทยอะมาถามให้นักการเมืองตอบคนที่มีเหตุผลมากๆอะมันตอบคำถามกระเทยอะมันจะเป็นยังไงเพราะกระเทยมันจะไหลลื่นไปเรื่อยคำถามแรกนะคะจากเวที
เออ นะ เออ ว่า
ACDC ในที่สุดเราก็มีที่หยัดยืนสลัดทิ้งโลกขมขื่นที่ล้าหลังมาร่วมยาตราทัพรักสามัคคีมีพลังจุดไฟหวังสร้างโลกใหม่ให้โสภีคำถามคือสิ่งมหัศจรรย์3อย่างที่จะทำให้บทกวีนี้เป็นจริงขึ้นมาคืออะไร
ผมว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่หนึ่งคือทำให้ไม่มีความลับอยู่ในโลกนี้
เออ
หมายความว่าเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างภาษีเราไปไหนถูกใช้ทำอะไร
ค่ะ
เพื่อที่มีความโปร่งใส
ค่ะ
อย่างที่สองคือทำยังไงให้ทุกตำแหน่งทุกโอกาสถูกจัดสรรให้กับคนตามความสามารถแล้วก็อันที่สามที่ผมว่าสำคัญมากในโลกปัจจุบันคือความสามารถในการเห็นอนาคต
อ่าฮะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยอนาคตมันเปลี่ยนเร็วมากเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงั้นถ้าเราสามารถดูอนาคตได้ก็สามารถเตรียมความพร้อมให้เรามีโลกที่โสภีได้
อืม โสพีได้ เอาไงล่ะมึงคำถามต่อไปนะคะคุณเป็นคนรักสัตว์เพราะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับใบหน้าคุณวันหนึ่งคุณอยากแปลงกายเป็นตะขาบเพื่อจะได้เป็นนักแสดงนำในละครเรื่องทายาทอสูรคุณคิดว่าตะขาบที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไรถึงจะได้เป็นโลโก้บนยาแก้ไอตาตะขาบ5ตัว ไอติมมา
ตะขาบที่ดีครับคือตะขาบมีคุณสมบัติหนึ่งคือเขามันมีพิษมันก็เหมือนกับคนที่มีอาวุธถ้าเราอยากเป็นคนที่มีอาวุธที่ดีเนี่ยเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในการใช้อาวุธนะเช่นสมมติว่าเราเป็นคนที่มีปืนเนี่ยเราก็ต้อง make sure ว่าเราไม่ใช้ปืนในทางที่ไม่ชอบไม่ได้เอาอำนาจปืนมาใช้มาทำอะไรที่ไม่ควรจะทำ
เออ
โอเค
อีดอก
ชอบที่เขาตีความหมายเป็นผิดนะ
คำถามสุดท้ายนะคะปลาดุกปานามาปลาราชิกปลาปารัสซี่และปลาหางชีวิตปลาอะไรไม่เข้าพวกและเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทย
ปลา ชีวิต ประเทศไทย
ผมว่าปลาที่ไม่เข้าพวกคือปานามาเพราะปานามาเป็นประเทศที่อยู่ห่างจากประเทศไทย 20,000 กิโลแต่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่ในประเทศไทยเรามีปลาดุกกินปลาปลาซี่เรามีปัญหาเรื่องปลาปลาซี่อยู่
เรามีปาราชิกอยู่แล้วค่ะ
ปลาชิกเรามีอยู่แล้วแล้วก็โทษประหารชีวิตเรายังมีอยู่เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีอยู่ในประเทศไทยยกเว้นปานามาที่เป็นอีกประเทศหนึ่ง
ไอติมต้องไม่ปรากฏใน ACDC แหละ
เออแล้วนี่คือเรามีความรู้จริงจังด้วยว่าห่างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฤดู
ว่านะ และมีความรู้ที่จริง ตอบได้อย่างจริงจัง
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ช่วงสุดท้ายนะคะไม่แน่ใจว่าไอติมมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังนะคะเป็นเรื่องตลกๆนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
ก็มีบ้างนะครับคือผมเป็นคนที่บางทีแบบเวลาเราเหนื่อยบางทีเรานึกคำพูดไม่ออกประมาณ6 เดือนที่แล้วมีงานหนังสือผมต้องไปเซ็นหนังสือของผมเนี่ยตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยมันเหนื่อยมากล้ามากแล้วเราก็เดินออกมาเราก็เจอพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าอ๋อแบบคุณไอติมใช่ไหมครับขอถ่ายรูปได้ไหมแบบดีใจมากเลยที่ได้เจอในหัวผมก็คิดว่าโอเค ยินดีที่รู้จักเช่นกันแต่ผมดันไปพูดว่ายินดีด้วยนะครับ
อ๋อไม่ดูเวลาเป็นคนที่แบบยัดโตโอหังเนาะยินดีด้วยนะคะ
โอ๊ย มาดูเป็นเขาบอกว่า
นั่นแหละแล้วเราเดินออกมาเราก็รู้สึกโอ้โหแบบเราดูแย่มากเลยอะเหมือนกับว่าเขาแบบโอ้โหดีใจที่ได้เจอแล้วบอกโอ้ยินดีด้วยนะครับผมถึงขั้นต้องทวิตใน Twitter ผมมาไปดูได้ครับผมทวิตแบบขอโทษอะ
เออ เออเผื่อเขามาเห็นนะ
คือในหัว ผมคิดว่ายินดีที่ได้เจอเช่นกันแต่มันไปเผลอพูดยินดีด้วยนะครับ
มันดูเหมือนเราเป็นคนที่แบบยิงยโสอะแม่แบบว่าก็ยินดีด้วยนะ
ดูเหมือนกวนตีนเขาอ่ะ
ยินดีด้วยนะที่ได้เจอฉัน
ดูเป็น ดูเป็นดาราแบบหยิ่งๆไม่อยากถ่ายรูปหรอก
ยินดีด้วยนะคะ มีอะไรเล่าอีกไหม
ถ้าเรื่องน่าอายก็จะมีตอนเด็กๆเลย
ยังไงบ้าง
ตอนนั้นไปทัศนศึกษาตอนกลางคืนก็ตื่นมาก็ไปเข้าห้องน้ำไปทำธุระหนักแหละแล้วก็เข้าไปไม่มีอะไรก็ทำธุระเสร็จออกมาแล้วมันมืดๆไงเราก็ออกมาก็เจอเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งมาล้างมือข้างๆกับเราแล้วก็แบบหวัดดีแบบหวัดดีเป็นไงบ้างทักทายไปเขาก็ทำหน้างงช็อกมาก
ห้องน้ำหญิงเหรอ
ใช่
แล้วจริงมันเป็นห้องน้ำหญิงอะ
คือมันมืดมากเลยไม่รู้ตัวพอตื่นมาตอนเช้าพอมารู้ตัวก็ไม่กล้าไปเจอเขาอีกเลย
นี่คือคำถามการเมืองนิดนึงนะอันนี้พี่อยากรู้ทัศนคตินะคะสมมติว่าพี่แต่งหญิงพี่ควรจะเข้าห้องน้ำหญิงหรือชาย
อ่าครับ อันนี้ความจริงทางออกที่ดีที่สุดนะถ้าทำให้ทุกคนสบายใจเนี่ยคือห้องน้ำไม่ควรจะมีการจำกัดเรื่องเพศแต่ว่ามีการแบ่งห้องชัดเจนเพื่อให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยแต่ว่าพอผมก็เข้าใจทั้งสองมุมนะ
อ่า อ่า
อืม
คือพอเราบอกว่าให้เข้าห้องน้ำผู้ชายมันก็ไม่แฟร์คนที่เรารู้สึกแบบฉันรู้สึกว่าฉัน identify ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแต่ว่าถ้าเราให้เข้าห้องน้ำผู้หญิงก็เข้าใจว่าก็จะมีผู้หญิงบางคนอาจจะรู้สึกเรื่องของความปลอดภัย
ไม่สบายใจ
ว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แก้ยากแต่ว่าผมว่าทางออกที่ดีที่สุดคือไม่ควรจะให้คนต้องรู้สึกขัดขืนต่อความเชื่อตัวเองว่าเราคิดว่าเราเป็นเพศอะไรแต่
เรื่องนี้ก็เป็นโจทย์เป็นโจทย์เป็นโจทย์ อืม อืม
อืม
ว่าก็ต้องให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการช่วยปลูกฝังให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่ามันปลอดภัยหรือว่าการพยายามจัดสรรห้องน้ำที่มันสามารถเดี่ยวได้สำหรับทุกคนโดยไม่ต้องมาจำกัดเรื่องเพศ
อ่า อ่าโอเค
โอเค สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงประชาชนคนไทยในประเทศไทยหน่อยค่ะกับสถานการณ์ในช่วงนี้
ก็เรื่องโควิดผมว่าอย่างแรกก็คือร่วมกันเสนอทางออกแหละแล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะฟังไม่ว่าจะเป็นทางออกเรื่องของการแก้ไขปัญหาและเรื่องสุขภาพหรือว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเพื่อมาเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นสักวันหนึ่งที่เราก้าวข้ามปัญหาโควิดระยะสั้นไปเนี่ยผมคิดว่ามันมีโอกาสหลายๆอย่างที่เราสามารถมาถอดบทเรียนแล้วก็มาช่วยกันออกแบบเศรษฐกิจสังคมที่มันน่าอยู่ขึ้นได้
เราก็สวยครับฝากแอปพลิเคชันของน้องด้วยนะคะ
ได้ครับยังไงก็ฝากแอปพลิเคชันของผมชื่อว่า Start D นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราพยายามจะทำให้เด็กทั่วประเทศเนี่ยไม่ต้องขาดความต่อเนื่องเรื่องการศึกษา
อืม
แล้วก็สามารถเข้ามาในแอปพลิเคชันจากที่บ้านตัวเองเนี่ยเข้ามาดูเนื้อหาการเรียนการสอนทุกวิชาทุกระดับชั้นได้ก็หวังว่าวันที่เทปนี้ออกอากาศแล้วในแอปเราจะพร้อม
อืม โอเคค่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ติมปิดรายการนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการพาเธอกลับบ้านนะครับว่า
ค่ะ
YouTube ก็กด subscribe ถ้า Facebook Instagram ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องไอติมมากนะคะวันนี้ไปนะคะสวัสดีค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ะ